พบเพื่อนต้องรู้จักแยกแยะ
แยกแยะอะไร เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่า คุณชายตระกูลซ่งเป็นคนเสเพล เพื่อผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ถึงกับคุกเข่าขอให้หมอชาวบ้านรักษานาง เรื่องนี้ ข้าจะต้องจัดการ ซือเหวียน
ครับอารมณ์
เจ้า ไปตามซื้อเต้ามาให้เร็วที่สุด
ครับ
อืม อืมอิ่มสักที
ตอนเด็กๆข้ากับพี่ใหญ่มักจะหนีมาที่นี่เพราะคนในตระกูลซ่งเคร่งครัดมากเพราะข้ารู้สึกเบื่อท่านพี่ก็เลยพาข้ากับอีจื้อมากินของที่ร้านนี้ประจำเลย
ตอนเด็กๆพี่จินโศกก็ชอบแอบพาข้ามากินของในตลาดบ่อยๆนะคะ เมื่อข้ายังเด็กนะที่สำคัญที่สุดคืออย่าให้อาจารย์จับได้เด็ดขาดไม่งั้นโดนขัง เจ็ดถึงแปด วันแน่
เฮ้ย เรื่องก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนี่พูดถึงอีกทำไมต้องแกเก็บเงิน
อ๋อ วันนี้ท่านหัวหน้ากลับมาข้าขอเลี้ยงต้อนรับถือว่าเป็นการเลี้ยงจากข้าก็แล้วกัน
นี่ของซื้อของขายจะให้พวกข้ามากินฟรีๆแบบนี้ไม่ได้หรอก
เออ เออ เฮ้ยนี่เงินของท่านเนี่ยข้ารับไม่ได้จริงๆ
อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องขอบคุณมากๆเลย
อ๋อขอบคุณ
อ๋อขอบคุณ
อ่าพวกเราไปเถอะ
ไปเถอะ
ไป
ดีดีค่อยๆไปนะ คุณหนูใหญ่ เป็นสาวเป็นแส้เวลาเดินไม่ระวังเหมาะสมแล้วหรือไงฮะ
พี่ใหญ่ข้าล่ะกลับมาแล้วหรือยัง
ตามหาซื้อเต้าทำไม
ข้าไม่อยากแต่งงานกับหลี่เทียนฝาน งานแต่งงานข้าเป็นเรื่องใหญ่มีแต่หัวหน้าใหญ่เท่านั้นที่จัดการได้ อารอง ถ้าตอบตกลงพวกว่ากังเองข้าไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังนี่
เหลวไหลหลี่เทียนฝานจากวากังกำลังเดินทางมาเราจะจัดงานแต่งงานที่ตระกูลซ่ง ครั้งนี้พวกเขายังนำอาวุธมามากมายมาให้ตระกูลซ่ง เจ้าเป็นลูกสาวทำไมคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้ถึงไม่เหมาะสม เจ้าเป็นคนตระกูลซ่งต้องทำหน้าที่สิ เจ้าทำไมถึงชอบ ทำอะไรเอาแต่ใจตลอดแบบนี้
แต่ว่าท่านอารอง ท่านรู้หรือเปล่าหลี่เทียนฝานเนี่ยไม่ใช่คนดี และที่สำคัญข้าไม่ได้เต็มใจด้วยไม่มีใครบังคับข้าได้
เจ้า
เออพี่รองอย่าเพิ่งโกรธ อีจื้อ เจ้ากลับไปก่อนอีกเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็มาแล้ว ข้าจะคุยกับซือเต้าและอารองให้ ลองดูว่ามีวิธีอะไรที่ให้พอใจทั้งสองฝ่ายเจ้ากลับไปก่อน
ไม่ว่าอย่างไงข้าก็ไม่แต่งงานกับหลี่เทียนฝานพี่ใหญ่ต้องไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานแบบนี้แน่
เจ้า
ลิงนะนอกจากมีของกินแล้วก็ยังมีอะ
สือเต้า
ฮะ พี่ใหญ่
ข้ามาต้อนรับช้าไป เจ้าอย่าตำหนิข้าเลยนะ
อ๋อไม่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  เขาเป็นพี่ชายของข้าซ่งซือเวียน ที่ข้าบอกเจ้าไงตอนเด็กๆแอบชอบกินเกี๊ยวกุ้งคนอื่นลูกชายของอารองซ่งหลู่
อืม
พี่ใหญ่ อารองสบายดีไหม
ดีท่านพ่อสบายดี สือเต้า พอกลับเข้าเมืองแล้ว ทำไมถึงไม่เข้าไปที่จวน ทะเลถลายแบบนี้ไปกินอะไรมาล่ะท่านอารองกำลังรอเจ้าอยู่ เห็นว่าท่านมีเรื่องจะคุยกับเจ้ามากมาย ส่งหัวหน้าใหญ่กลับจวนเร็วที่สุด
ครับ
พี่ใหญ่ ข้าขอแนะนำเพื่อนข้าก่อน นี่คือแม่นางฟู่
สือเต้า ไปหาผู้อาวุโสก่อนแล้วค่อยคุยกัน เพื่อนของเจ้าเราต้องต้อนรับอย่างดี ไม่ต้องรีบร้อนหรอก ข้ายังมีเรื่องต้องทำอีกขอตัวก่อนนะ
เชิญหัวหน้าใหญ่
ไปกันเถอะ
อืม
นี่ข้าไม่ชอบขี้หน้าซ่งซือเหวียนเลย คนตระกูลนี้ไม่ค่อยน่าคบเลย
พี่ส่งคงเป็นแค่หนึ่งในร้อยเท่านั้นละมั้งไปเถอะ
อืม
เชิญ
ตระกูลซ่งเป็นคนตระกูลใหญ่ มีแรงสนับสนุนจากคนหลายๆฝ่ายมากมาย
ศาลานี้เรียกว่าศาลารับรองแขก จินหวีถ้าเจ้าชอบมาชมดอกไม้ชมจันทร์ได้ทุกวันเลยนะ
อยู่ที่เหลียวตงยากที่จะได้เห็นสวนที่ร่มรื่นทางใต้แบบนี้
<laughs> เอาแบบนี้นะ ข้าจะให้พวกเจ้ามาพักผ่อนที่นี่และจากที่ข้าเข้าพบอารองกลับมาข้าจะช่วยวางแผน
ก็ได้ได้ได้
อีจื้ออีจื้อ อีจื้อ เออพวกเราตระกูลซ่งเป็นตระกูลใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องในครอบครัวยังต้องคิดถึงคนในตระกูลด้วยนะ ฮะ
ในความคิดของข้าน่ะ ความสุขของข้าสำคัญที่สุด ตระกูลซ่งทำไมต้องให้ข้าเสียสละความสุขของตัวเองไปด้วยล่ะ พวกท่านเป็นอาของข้า แต่มาคิดแทนข้าไม่ได้นะ
เอ้ย อีจื้อ เขาเป็นอารองเพื่อทำให้งานแต่งครั้งนี้สำเร็จ ไม่ต้องเสียเวลาอีก อีกอย่างหลี่เทียนฝานเป็นลูกชายของหลี่มี่ทัพหวากังตำแหน่งแบบนี้เหมาะกับเจ้ามากที่สุด
ท่านอาสามรู้สึกว่าหลี่เทียนฝานเป็นคนดีแล้วทำไมไม่มีลูกสาวแล้วก็ให้แต่งงานซะเองเลยอะ
เออเออ
ทำแบบนี้ตระกูลโซ่กับวากังจะได้ดองกันยังไงล่ะ
นี่เจ้า
นายน้อยมาถึงแล้ว
พี่ใหญ่
น้องพี่อาสาม
พี่ใหญ่ พวกเขาจะให้ข้าแต่งงานกับหลี่เทียนฝานข้าไม่อยากแต่งงานเลย
เออหลี่เทียนฝานเป็นคนนิสัยไม่ดีข้าว่าไม่ดีหรอก จะไปก่อนข้ากับอาสามมีธุระจะคุยกัน อาสามอารองล่ะ
อ๋อรอเจ้าอยู่ที่ห้องโถงนานละรีบไปเถอะ
ครับ
นายน้อย
ท่านอาข้าล่ะ
อยู่ข้างในครับ
ท่านอา ท่านอา ท่านอารองท่านเป็นไงบ้าง ซ่งกัง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วนายน้อยค่ะท่านรองนายน้อยค่ะท่านรอง
ฮะมีอะไรเหรออะไร ฮะ
เรื่องใหญ่
เกิดเรื่องอะไรขึ้น เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ส่งกันได้รับบาดเจ็บครับ
นายนายน้อยข้าท่านรอง
อะไรนะ
เร็วๆรีบไปช่วย
เร็วตามข้ามา
ไปไปแล้วแล้วแล้ว
เออไปแล้ว
ท่านอารอง ท่านเป็นไงบ้าง
ท่านอารอง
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 ท่านอาสาม ท่านรีบเข้ามาดูท่านอารองเถอะ ท่านอารอง
นี่เจ้าเจ้ากล้าฆ่าท่านอารองเหรอ
ข้าเปล่านะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมถึงบอกว่าข้าฆ่าอารอง
ท่านพ่อ ฮะท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อเป็นอะไรอ่ะ
ท่านอารอง ท่านเห็นชัดนี่ข้าเองข้าคือซือเต้า ท่านบอกให้ชัดเจนเมื่อกี้คนลงมือจะฆ่าท่านคือข้าเหรอ
ซือเต้า เจ้าสมรู้ร่วมคิดกับคนนอกเหลียวตง พยายามเล่นงานตระกูลซ่ง ข้าเพียงแต่จะลงโทษเจ้า แต่เจ้ากลับทำให้ข้าได้รับบาดเจ็บ เจ้าทำแบบนี้จะกล้าไปพบหน้าใครได้ แบบนี้ เจ้าจะกล้าไปพบหน้าบรรพบุรุษได้เหรอ เจ้าเป็นคนคิดจะทำลายตระกูลซ่ง
ท่านอารอง อารอง ท่านพูดอะไรของท่านฮะ ท่านพูดเรื่องอะไร
ซือเต้า ข้าได้ยินว่าท่านพ่อจะให้อี้จื้อแต่งงานกับพวกวากัง เพราะปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมเจ้าถึงได้โกรธ แล้วก็พลั้งมือฆ่าพ่อข้าแบบนี้ อาสาม ตอนนี้ซือเต้ากำลังสับสน ท่านอาสามโปรดตัดสินใจ
ทุกอย่างต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตระกูลซ่ง ความจริงซือเต้าเองก็มีความคิดที่จะทิ้งตระกูลซ่งถ้าอย่างนั้นเขาก็ไม่สมควรที่จะเป็นนายน้อยต่อไป
พวกท่านร่วมมือกัน จัดฉากนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ทุกคนได้เห็นกับตาแบบนี้แล้วเจ้ายังไม่ยอมรับอีกเหรอ
ท่านดูสิ
อ๋อ
เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเจ้ายังจะแก้ตัวอะไรอีก
เรื่องเกิดขึ้นในตระกูลซ่ง ถูกต้อง แต่ว่า อาสามไม่ใช่ฝีมือข้าจริงๆ
เฮ้อ พวกเราตระกูลซ่งนอกจากพี่ใหญ่ก็มีแต่เจ้าที่ใช้วิชานี้ แต่เจ้ายังไม่ยอมรับ เด็กๆครับจับนายน้อยขังเอาไว้
ครับ
ท่านอาสามเดี๋ยวก่อน นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ พวกเราไม่ต้องตรวจสอบหรือไง
ตอนแรกข้าได้ยินว่าเจ้าหลงเสน่ห์ผู้หญิงคนหนึ่งจากเหลียวตง ตอนแรกที่เจ้ากลับมา ข้าก็จะลงโทษเจ้า แต่อารองออกรับแทนเจ้าเอาไว้ บอกว่าเรื่องนี้จะต้องคิดการให้รอบคอบแต่ว่าเจ้าเจ้า
ผมว่าพ่อข้าตำหนิเจ้าเจ้าจึงฉวยโอกาส ลงมือกับท่านพ่อของข้าใช่หรือเปล่า เจ้ามันเลวจริงๆ
ช้าก่อน เมื่อกี้มีทหารอยู่ที่นี่ส่งการเป็นคนพาเข้ามาเขายืนยันได้ ว่าข้าเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่ต้องไปตามแล้ว เมื่อกี้ตอนที่ข้าเข้ามา ซ่องกังก็กำลังจะตายแล้ว
ตอนนี้ข้าบาดเจ็บ ต้องการพักฟื้นสักระยะ ในช่วงเวลานี้ เรื่องในตระกูลซ่ง ให้น้องสามเป็นคนตัดสิน คงไม่มีใครคัดค้านเด็กๆ
ครับ
จับส่งสือเต้าไปที่คุกใต้ดินรอการพิจารณา
ท่านอาสามท่านอาสาม
พี่ชาย
ท่านอาสาม
อีจื้อ
ท่านพ่อ
ซื่อเหวียน พาพ่อเจ้าไปพักผ่อน อีจื้อไปส่งอารอง เพื่อนที่มาพร้อมกับซือเต้าอยู่ที่
พวกเขาอยู่ศาลารับแขก
ไปจับพวกเขามาที่นี่
ครับครับ
ครับ
ไป
ที่นี่ดีมากเลยมีที่หลบภัย และกว้างใหญ่เป็นชัยภูมิที่ดีจากวันนี้ที่นี่จะเป็นฐานของเรา ถ้าพวกหวีเหวินจะเข้ามาตีตระกูลซ่งแล้วก็คงจะทำได้ลำบาก
เมืองนี้มีแนวป้องกันดี สามารถป้องกันตระกูลซ่งและชาวบ้านแต่ว่าถ้าพวกเขาถูกล้างสมองพวกเราก็อยู่ที่นี่ไม่ได้
ใช่แล้วพวกเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนจากนั้นจึงหาทางชนะได้ พี่ซ่งเองก็เป็นคนฉลาด ไม่ต้องใช้โชคเหมือนเรา
<laughs> ข้ากับแม่นางฟูเห็นแค่ทิวทัศน์ที่สวยงามในสายตาของพวกเจ้ามีแต่เรื่องรบจะป้องกันยังไงจะรับมือแบบไหนพวกเจ้าสองคนเคยพักอย่างสบายใจบ้างไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
แล้วเข้าแล้วแล้วอย่าให้เล็ดรอดไปสักคนนะแล้วเข้าแล้วแล้ว
ไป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 
ฮะ
แล้วแล้ว
อะไรเนี่ย
เกิดเรื่องแน่ไป
อย่าให้เหลือ
ไปทางโน้นไปทางนี้
หนีเร็ว
พวกจะไปสกัดทางซ้ายพวกจะไปสกัดตรงกลางพวกจะไปปิดล้อมทางขวาเร็วเข้า
ครับ
ไปเร็ว
ท่านพ่อ ท่านวางใจเถอะ ข้าจะให้ท่านได้รับความเป็นธรรมแน่
รายงาน รายงานนายน้อยโจรทั้งสี่กำลังจะหนีออกนอกเมืองเราค้นหารอบเมืองแล้วยังไม่พบพวกเขาเลย
เอาหมายจับไปติดที่ประตูเมืองจัดกำลังคนเพิ่มด้วยอย่าให้พวกมันหนีรอด
ครับ
เสี่ยวจ้งเสี่ยวลิน
ฮะ
เร็วเข้าทางนี้
สีเหลือง
เร็วเข้าสิ
เออ
ไปเร็ว
ไป เร็วเร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว เจียวหลิงเสี่ยวจ้ง
สีเหลียง เออนี่ เจ้ามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ข้ามาเป็นทหารของตระกูลซ่งเมื่อกี้ข้าอยู่ในจวนแห่งพวกเจ้าด้วย ข้าเลยตามพวกเจ้ามา แล้ว พวกเจ้ามาที่หลิงหนานทำไม แล้วก่อเรื่องอะไรให้ตระกูลซ่ง
เข้ามาพร้อมกับนายน้อยซ่งซือเต้าเขาให้เรามารอที่สวนดอกไม้ เขาเองก็ไม่ได้กลับมาแถมยังมีคนไล่ตามเราด้วย
เมื่อกี้เนี่ยเกิดเรื่องที่จวนขึ้น นายน้อยถูกจับแล้ว
พี่ซ่งถูกจับอย่างนั้นเหรอฮะ
จะเป็นทหารของตระกูลซ่งไม่ใช่หรือไงอะแล้วทำไมถึงต้องมาไล่จับพวกข้าด้วย
เรื่องนี้ข้าไม่รู้จริงๆ แต่ว่าท่านซือเหวียนสั่งมา ให้พวกข้าตามจับพวกเจ้า ไม่ได้บอกอะไรที่ชัดเจนที่นี่ไม่ปลอดภัยพวกเจ้ารีบหนีไปเถอะนะ
แต่พวกข้าไม่คุ้นเคยกับเมืองนี้นะ เจ้าล่ะมีทางหนีไหม
ตอนนี้คงมีทหารอยู่ทั่วพวกเจ้าต้องระวังตัวให้ดี อีกอย่างพวกข้าจะสั่งปิดเมืองก็ได้ พวกเจ้ารอจังหวะดีๆแล้วรีบหนีออกไปให้ได้
ได้
พี่ใหญ่ ข้าไม่ได้ทำร้ายท่านอารอง
แต่พ่อข้ายืนยันว่าเป็นเจ้า เจ้าเป็นคนทำร้ายท่านจนบาดเจ็บ จริงหรือเปล่าล่ะ คิดว่าพ่อข้ามีอะไรแอบแฝงงั้นเหรอ
ข้าไม่รู้ ทำไมท่านอารองจะต้องเจาะจงว่าเป็นข้า คนที่ยืนยันได้ก็ตายแล้ว พี่ใหญ่ ถ้าหากท่านเชื่อคำพูดของข้า พี่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะ
ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเจ้าไม่ได้เป็นคนลงมือ ข้าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าอยู่แล้ว เจ้าอยู่ที่นี่ไปก่อน ให้ข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ขอบคุณพี่ใหญ่
ไม่เป็นไร
เอาจริงสิ พี่น้องของข้าตอนนี้เป็นไงบ้าง
พอเกิดเรื่องขึ้นพวกเขาก็พากันหนีไป ท่านอามีคำสั่ง ให้ตามหาพวกเขาอยู่
พวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้ พี่ใหญ่ ได้โปรดปล่อยพี่น้องของข้าไป อย่ายุ่งกับพวกเขาได้ไหม
เรื่องนี้ข้าจะต้องสอบสวนก่อน เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไป
คุณหนูใหญ่
คุณหนูใหญ่
ข้าจะไปพบนายน้อยน่ะ
คำสั่งของท่านสามห้ามผู้ใดพบนายน้อย
เอ๊ะจะเป็นทหารของตระกูลซ่งหรือเปล่า ถอยไปนะไม่มีใครห้ามข้าได้
อีจื้อ
อุ้ย
มีอะไรหรือเปล่า
พวกเจ้าขังพี่ใหญ่ของข้าทำไมกัน
ซือต้าเขาทำร้ายพ่อข้าบาดเจ็บสาหัส เรื่องนี้เจ้าก็เห็นกับตา ข้าขังเอาไว้รอวันพิจารณาไม่ถูกต้องหรือยังไง
พี่สุเวียน จะโตมาพร้อมกับพี่ใหญ่ของข้า เจ้ายังไม่เข้าใจเขาอีกเหรอ ที่นี่ต้องมีการก่อกบฏแน่
ที่เจ้าพูดมันก็ถูก ข้าเชื่อว่าซือเต้าจะต้องโดนคนอื่นใส่ความแน่ แต่ตอนนี้พวกเราต้องค้นหาความจริงซะก่อน ถ้าหากเราพิสูจน์ได้แล้ว ข้าจะรีบบอกให้อาสามปล่อยตัวเขาออกมาทันที
งั้นให้ข้าเข้าไปเยี่ยมเขาก่อน
อีจื้อ ซือเต้าถูกอาสามกับพ่อข้าสั่งไม่ให้ใครเข้าพบ ถ้าไม่ใช่คำสั่งจากเขาใครก็เข้าไปหาไม่ได้มิฉะนั้นจะได้รับโทษ ถ้าไม่ใช่เรื่องด่วน ข้าว่าเจ้ากลับไปก่อน พรุ่งนี้อาสามจะเปิดประชุม ถ้าเจ้ามีเรื่องอะไรก็พูดกันในที่ประชุม
งั้นก็ได้ รบกวนพี่สั่งให้ทหารดูแลพี่ข้าเป็นอย่างดี ข้าไม่ต้องการให้ท่านพี่ของข้าได้รับความไม่สะดวกนะ
เข้าใจแล้ว พี่ส่งเขาจะฆ่าซ่งลูเหรอ
นั่นสิ พี่ส่งไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนอ่ะ
แต่ทุกคนนะพูดเหมือนกัน ว่านายน้อยทำร้ายท่านรอง และยังฆ่าทหารชื่อทรงกลางตายอีกด้วย เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ท่านรอง ท่านสามก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ไม่น่าจะใช่เรื่องเข้าใจผิด
ซ่งลู ตอนอยู่วากังก็ตั้งใจฆ่าอีจื้อ ครั้งนี้พี่ส่งคงคิดแก้แค้นแน่ๆ
ไม่น่าใช่ พี่ส่งชอบแต่งกลอนมากกว่า จะทำเรื่องแบบนี้ได้ไง
ถ้าอย่างนั้นเขาก็น่าจะบริสุทธิ์
ข้าน่ะเชื่อพี่ซ่งเขาจะต้องถูกผู้อื่นใส่ร้าย
อืม
ถ้าส่งสือเต้าต้องการข้าส่งลูก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าใครกล้าทำร้ายข้าแล้วก็ข้าจะตามไปฆ่ามันเอง ข้าจะนำพลังของข้าถ่ายโอนให้กับพวกเจ้า ดูพวกเจ้าสองคนเนี่ยจะได้รับแค่ไหน
ขอบคุณท่านนะ
ขอบคุณมากท่านนะ อี้จื้อ ทำไมพ่อเจ้ายังไม่ออกมา อ๋อ
ท่านพ่อ ท่านอารองท่านอาสามเจ้าข้าพี่ค่ะ
ไอ้เด็กบ้านี่หลอกพวกเรา
รีบไปนำตัวคุณหนูกลับมาเดี๋ยวนี้
ครับ
ครับ
สีเหลียงเจ้ามีวิธีที่จะพาเขาออกมาไหม
เฮ้ยในตอนนี้ ห้องขังอยู่ไหนข้าเองยังไม่รู้เลย